คำว่าเดินเล่นภาษาอังกฤษใช้คำว่า walk and play หรือเปล่า ไม่ใช่ค่ะ คำนี้แปลตรงตัวไม่ได้ค่ะ คำที่ถูกต้องคือ go for a walk. Go for a walk ประโยคตัวอย่างเช่น I am going for a walk along the canal in Venice. I am going for a walk along the canal in Venice. แปลว่าฉันกำลังเดินเล่นริมคลองในเมืองเวนิส เรายังสามารถเปลี่ยนคำว่า go เป็น take ได้ กลายเป็น take a walk. Take a walk จำไว้นะคะ ถ้ามีคำว่า go for a walk ต้องมีคำว่า for แต่ว่าถ้าเป็น take a walk ไม่ต้องใส่คำว่า for อย่างเช่น I am taking a walk along the canal in Venice. I am taking a walk along the canal in Venice. อีกคำหนึ่งที่ใช้ได้คือ stroll. Stroll แปลว่าเดินเล่นหรือเดินช้าๆอย่างเพลิดเพลิน อย่างเช่น I am going for a stroll before breakfast หรือ I am taking a stroll before breakfast แปลว่าฉันกำลังเดินเล่นช้าๆก่อนที่จะไปรับประทานอาหารเช้า สรุปคำว่าเดินเล่นภาษาอังกฤษคือ A go for a walk หรือ B walk and play. Comment down below.